วัดมหาคงคารามได้จัดพิธีขอขมามอบผ้าไตรและพิธีบรรพชาสามเณรในโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยกว่า สองร้อย รูปในอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีค่ะ โดยบรรยากาศที่วัดมหาคงคาราม อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี ได้มีคณะผู้ปกครองและคณะญาติของนาคยุวธรรมทายาทเป็นจำนวนมาก ได้ร่วมประกอบพิธีขอขมา มอบผ้าไตร และพิธีบรรพชาสามเณร ในโครงการบรรพชาสามเณร เพื่อฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยกว่า สองร้อย รูป จาก เจ็ด ศูนย์อบรม ได้แก่วัดพญากัมพุทธ วัดคลองกลาง วัดคลองใหญ่ หรือวัดมหาคงคารามวัดป่าเทพนิมิตร วัดบึงชนัง วัดบ้านแหลม และวัดคลองบอน ซึ่งภายในงานผู้นำชุมชน ผู้ปกครอง และคณะญาติมิตร พร้อมด้วยนาคยุวธรรมทายาท ได้ประกอบพิธีเดินเวียนประทักษิณรอบอุโบสถ จากนั้นเป็นพิธีเปิดงาน ในพิธีขอขมามอบผ้าไตรแด่นาคยุวธรรมทายาท โดยมีท่านสจพงศักดิ์ หลิวทวีศรีประกาย เป็นประธานเปิดงาน และนายวันชัยชำเกิดเป็นผู้แทนกล่าวรายงาน ก่อนที่คณะผู้แทนจะได้มอบพระไตรคุณธรรม แด่นาคยุวธรรมทายาทที่มีความประพฤติเรียบร้อยจำนวน เก้า ท่าน พร้อมกันนี้ยังได้ประกอบพิธีขอขมาและมอบผ้าไตรจากผู้ปกครองและคณะญาติให้แก่นาคยุวธรรมทายาท ซึ่งบรรยากาศภายในงานเป็นไปด้วยความปลื้มปิติโดยเฉพาะผู้ปกครองต่างหลั่งน้ำตาเย็นออกมาด้วยความปลื้มที่ได้เห็นบุตรหลานได้มาบวชในพระพุทธศาสนา ยกฐานะจากผู้นับถือพระรัตนตรัยขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัย จากนั้นเป็นพิธีบรรพชาสามเณร โดยมีพระครูไพศาลบุญยวัฒน์เจ้าคณะอำเภอโป่งน้ำร้อนเป็นพระอุปัชฌาย์พร้อมทั้งกล่าวให้โอวาทแก่สามเณรว่าวันนี้สามเณรทุกรูปได้มาสร้างความดีให้ติดตัวเราเอง และตอบแทนบุญคุณให้กับพ่อแม่ญาติพี่น้อง ธรรมะของพระพุทธเจ้าสอนให้ทุกคนเป็นคนดี และสอนให้มีความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ เราทุกคนที่ตั้งใจมาบวชต้องมีความศรัทธาต่อพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และพระพุทธศาสนาและขอให้สามเณรทุกรูปได้เชื่อฟังพระอาจารย์ พระพี่เลี้ยง ถ้าเราไม่เชื่อฟังพระอาจารย์ เราก็จะได้บาปติดตัวไป ถ้าเราเชื่อเราจะได้บุญติดตัวไป และตอนนี้สามเณรได้บวชมีศีลของสามเณรแล้ว อยู่วัดต้องสวดมนต์ ต้องทำกิจของสามเณร ให้ขยันสวดมนต์และไหว้พระ ถ้าเรามีความขยัน ตั้งใจฝึกตัวเอง อยู่ที่ไหนใครๆก็จะยื่นมือมารับให้อยู่ด้วย สำหรับการจัดโครงการบรรพชาสามเณรในจังหวัดจันทบุรีในปีนี้ เปิดเป็นศูนย์อบรมสามเณรจำนวน ห้าสิบ ศูนย์อบรมด้วยกัน ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างชุมชน บ้าน วัด และโรงเรียน เพื่อต้องการปลูกฝังศีลธรรมความดีงามให้แก่เยาวชน ได้เข้ามาใกล้ชิดพระพุทธศาสนา ศึกษาคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกด้วยค่ะ
การบรรพชาสามเณรในช่วงภาคฤดูร้อนก็ถือว่าเป็น สิ่งหนึ่งที่จะปลูกฝัง ให้เด็กหรือว่าเยาวชน ที่มีความสนใจ แล้วก็มุ่งมั่นใน พระพุทธศาสนาเพื่อจะได้เข้ามาอบรม ในคำสอนที่พระพุทธเจ้าของเราได้วางหลักไว้ เพราะในปัจจุบันนี้ โลกหรือว่าสังคมในปัจจุบันนี้สื่อ ต่างๆเป็นสิ่งที่จะทำให้เด็กนั้นมัวเมา ใน เรียกว่าเสพติดในสิ่งต่างๆได้ง่ายนะ เคยเห็นเด็กหลายๆคน ที่เคยมาบวชนะโดยเฉพาะบวชเณรพระฤดูร้อนเนี่ยพอโตขึ้นแล้วเขาก็เรียกว่ามีความมุ่งมั่น ในการที่จะกลับเข้ามาบวชอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะเป็นพระสงฆ์อันนี้ก็เรียกว่าผูกพันอยู่ใน พระพุทธศาสนาหรือว่าผูกพันในคำสอนของพระพุทธเจ้าที่พระพุทธเจ้าได้สอนไว้นั่นเอง นี่ก็เป็น สิ่งที่ดีนะสำหรับเยาวชนของชาติเรา
พระพุทธศาสนาในปัจจุบันนี้ ก็อาจจะมีสิ่งที่ผลกระทบ ถ้าเรามีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการก็ดี บ้านวัดโรงเรียน ได้นำลูกหลานที่จะมาฝึกหัดเกลาอบรมบ่มนิสัย ให้เกิดเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นเด็กที่ดี พร้อมกับที่จะเป็นสามเณรที่ดีภายในอนาคตต่อไปภาคหน้านี้ ก็ถือว่าพระพุทธศาสนานั้นยังจะลงอยู่ได้ งานที่จะเกิดขึ้นได้นั้นก็อาศัย หน่วยงานราชการไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองก็ดี เมื่อได้นำลูกหลานมาบรรพชา ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาในครั้งนี้ ก็ถือว่าเป็นเกียรติและก็เป็นโอกาส ที่พ่อแม่ในช่วงระหว่างปิดเทอม บางที ไม่สนใจลูกหลาน แต่เมื่อมีวัดสถานที่จะอบรมบ่มนิสัยให้ลูกหลานนั้น ได้เป็นคนดีได้เป็นเด็กที่ดีและเป็นลูกที่ดี พ่อแม่ก็ย่อมที่จะมีความภาคภูมิใจ